สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นเย็นๆแบบนี้บรรยากาศในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังคงอยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับเดี๋ยวมาสรุปภาพรวมของตลาดหุ้นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้ต่อไปสำหรับวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วจะเอายังไงต่อดีนะครับสำหรับการลงทุนใน SET Index บ้านเราที่ตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณการปรับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อีกแล้วนะครับและวันนี้เองที่มีการคาดการณ์จากเมื่อวานว่าวันนี้จะสามารถไปต่อ SET Index จะไปต่อได้หรือไม่แต่ดูเหมือนว่าจะไปต่อได้จริงๆครับพาคุณผู้ชมมาดูต่อพร้อมกันนะครับสำหรับ SET Index วันนี้ในบ้านเรานะครับมีการปรับเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับและที่สำคัญคือการปรับเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ยังคงยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ยังไม่หลุดนะครับหลังจากที่มีการปรับลงมาทดสอบในช่วงเช้าสักระยะหนึ่งแต่ว่ายังไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาต่ำสุดวันนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก หนึ่ง จุดครับในขณะที่ขึ้นไปสูงสุดวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จุดขึ้นไปสูงสุดอยู่ในระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถือว่าไม่ต่างกับในช่วงระดับที่ตอนนี้กำลังใกล้จะปิดตลาดนะครับตอนนี้ P-Code แล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับภาพรวมตอนนี้ยังคงปรับบวกเพิ่มขึ้นประมาณ แปดจุดสองหก จุดส่วนวันนี้ภาพรวมของการซื้อขายนะครับมูลค่าเริ่มเห็นสัญญาณการปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับวันนี้มีการซื้อขายสุทธิสูงสุดถึง สามหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทฉะนั้น ห้า อันดับหลักทรัพย์วันนี้น่าจะแปรผันตามกับมูลค่าของตลาดดูกันเลยนะครับสำหรับ Advance ยังคงปรับบวกเพิ่มขึ้นวันนี้บวกเพิ่มขึ้นถึง แปด บาทเลยนะครับล่าสุดยืนอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทครับส่วน บี บี แอล นะครับธนาคารกรุงเทพปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สี่สิบห้า บาทล่าสุดขออภัยครับปรับบวกเพิ่มขึ้น สี่บาทห้าสิบ สตางค์นะครับยืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ครับส่วน InTouch วันนี้นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ครับ KBank นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้า บาทนะครับวันนี้ล่าสุดยืน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทและ เอส ซี บี นะครับปรับบวกมาเพิ่มขึ้น สอง บาทตอนนี้ยืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทครับพาคุณผู้ชมไปดูตลาดหุ้นของเอเชียกันบ้างนะครับในภูมิภาควันนี้เป็นยังไงบ้างหลังจาก SET Index ไทยสามารถปรับบวกเพิ่มขึ้นได้นะครับสำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคบ้านเราวันนี้นะครับบางตลาดยังคงมีการปรับบวกเพิ่มขึ้นบางตลาดยังคงมีการปรับลดน้อยลงแต่ sentiment ยังค่อนข้างอยู่ในแดนบวกเกือบทั้งหมดนะครับในตลาดที่ปรับลดลงปรับลดลงเพียงเล็กน้อยอย่างนิกเกอิครับลดลงไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า จุดเท่านั้น Straits Times สิงคโปร์ลดลงไปแค่ หนึ่งจุดสองหก จุดครับห่างเซ็งปรับบวก หกสิบสี่ ไต้หวันบวก หกสิบสี่ ครับจาการ์ตาบวก สิบสอง จุด Composite ของทางด้านตลาดหุ้นมาเลเซียปรับบวก ห้า จุดแล้วก็ตลาดหุ้นโซลวันนี้ลดลงไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่งหก จุดฉะนั้นภาพรวมวันนี้เรายังเห็นว่าของภูมิภาคยังสามารถไปต่อได้และ SET Index บ้านเราก็ยังคงยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ การกำหนดกลยุทธ์ในวันศุกร์สุดท้ายพรุ่งนี้ของสัปดาห์นี้จะต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาพูดคุยพร้อมกันนะครับกับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์นะครับบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลครับสวัสดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เห็น sentiment แบบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ยังคงสามารถยืนเหนือหนึ่งได้พรุ่งนี้ยังจะไปต่อและกรอบจะยังค่อนข้างจำกัดไหมครับ
คิดว่าในแง่ของการขึ้นต่อนะครับเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยผมมองแนวต้านสำคัญเอาไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับเป็นแนวต้านสำคัญ
ครับ
ซึ่งการขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะของการทยอยขายนะครับสำหรับคนที่มีหุ้นอยู่นะครับ
อืม ไม่ใช่ทยอยเก็บนะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคงเป็นจังหวะของการ
ทยอยขายนะครับ
ลดพอร์ตนะครับผมเพราะว่าในแง่ของการขึ้นเนี่ยเราสามารถ
ครับ
take profit ได้นะครับผมเพราะนั้นก็ในแง่ของการขึ้นนะครับเหนือระดับ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยยังมองเป็นจังหวะของการขายทำกำไรอยู่ครับ
ครับฉะนั้นการเพิ่มขึ้นไปแนวต้านจะยังคงอยู่ที่สำคัญนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ครับฉะนั้นปัจจัยต่างๆในช่วงสัปดาห์นี้ไม่น่าจะมีอะไรส่งผลให้ เซ็ต Index ไม่สามารถขึ้นไปต่อได้แล้วไหมครับหรือว่าต้องต้องรอดูสัปดาห์หน้าไหมฮะ
ในแง่ของการขึ้นต่อนะครับผมผมยังตอนนี้เข้าเข้าใจว่าในเรื่องของการเมืองเนี่ยมันน่าจะมีเหมือนกับข้อตกลงหรือว่าข้อยุติที่เริ่มมีความเหมือนกับในตลาดเนี่ยเขาเริ่มสะท้อนกลับเข้าไปในตลาดนะครับว่าอาจจะมีข้อตกลงกันได้นะครับผมเพียงแต่ว่าผมยังไม่รู้ในแง่ของตัว
ครับ อืม
detail นะครับแต่ว่า sentiment ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคือนักลงทุนเนี่ยเข้าใจว่าในแง่ของการเมืองเนี่ยน่าจะมีการตกลงกันได้นะครับแล้วก็น่าจะสามารถปลดล็อกปัญหาทางการเมืองไปได้นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของตัวตลาดต่างประเทศนะครับซึ่งผมยังคิดว่าตัวของอเมริกายังมีความเสี่ยงในแง่ของการปรับฐานเกิดขึ้นเพราะนั้นการขึ้นเหนือระดับ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นไปต่อจากนี้เนี่ย อัพไซด์เทียบกับ จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยมีไม่สูงมากเพราะนั้นในแง่ของการเข้าซื้อคงจะต้องระมัดระวังค่อนข้างมากครับผม
ครับ ครับฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของการเข้าซื้อแต่เราเห็นสัญญาณการเข้าซื้อสุทธิของต่างชาติทยอยซื้อเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เป็นการส่งสัญญาณอะไรไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในแง่ของถ้ามีการปรับฐานเกิดขึ้นนะครับเราสามารถเข้าไปทยอยสะสมได้นะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
แรงซื้อของนักลงทุนต่างประเทศในรอบนี้ต้องบอกว่าไม่ได้โดดเด่นนะครับในในแง่ของการเข้าซื้อเพราะว่าการเข้าซื้อประมาณ
อืม
เจ็ดแปดร้อย ล้านหรือว่าประมาณพันกว่าล้านเนี่ยมันไม่โดดเด่นเหมือนกับ
ครับ ก่อนหน้านี้ สามสี่พันล้านใช่ไหมฮะ
ก่อนหน้านี้ที่เคยขึ้น สองถึงสามพัน ล้านต่อวันนะครับเพราะนั้นในแง่ของการเข้าซื้อผมยังคิดว่าเป็นการ
ครับ
เม็ดเงินบางส่วนที่มีปริมาณน้อยเมื่อเทียบกับการเข้าซื้อในตลาดหุ้นใหญ่ๆในเอเชียนะครับเพราะนั้น
อืม ครับ
เม็ดเงินตรงนี้เนี่ยยังคิดว่ายังไม่น่าจะทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นไปได้แรงๆนะครับ
ครับฉะนั้นถ้าตลาดหุ้นไทยยังไม่สามารถขึ้นไปได้แรงๆมองการกำหนดขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อย จุดยังเป็นช่วงการทยอยขายแบบนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับใครที่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตตอนนี้ทำยังไงและสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังรอดูในเรื่องของการซื้อยังคงต้องชะลออยู่ไหมครับ
คิดว่าในแง่ของการเข้าซื้อนะครับยังต้องรอนะครับว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยสามารถสร้างฐานแล้วสามารถยืนเหนือได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าการขึ้นเหนือ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยอย่างน้อยเราต้องเห็นการสร้างฐานนะครับเหนือระดับ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย เพื่อจะ ให้ตัวของ Set Index เนี่ยยกกรอบการเคลื่อนไหวนะครับจาก
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับเป็นซับเป็นแนวต้านถัดไปเพราะนั้น
ครับ
เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ตรงนี้นะผมคิดว่ายัง การขึ้นเนี่ยยังไม่น่าจะต่อเนื่องไปถึงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือว่าหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
เลยเพราะนั้นดีที่สุดนะครับสำหรับ Set Index ก็คือสร้างฐานเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ก่อนนะครับเพื่อจะรอให้สัญญาณซื้ออีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะขยับขึ้นไป
ครับ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่ง คีย์หลักนะครับที่ที่ต้องระวังก็คือถ้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าการลงถัดจากนี้ไปเนี่ยจะมีโอกาสทดสอบ หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับที่เส้นสองร้อยวันซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญที่ต้องจับตาให้ดีครับ
ครับ ครับลงทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จะเป็นลงทดสอบในช่วงเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ
ครับมีความเสี่ยงครับใช่ครับ
ฉะนั้นเอง ฉะนั้นถ้าการสร้างกรอบในตอนนี้กรอบดัชนีทางคุณธีรศักดิ์มองว่าตอนนี้กรอบดัชนีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
กรอบก็คือกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย เป็นแนวรับนะครับแล้วก็
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเป็นแนวต้านสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมแล้วก็แนวรับสำคัญที่
ยี่สิบ ครับ ครับ
Set Index ไม่ควรหลุดเลยก็คือ หนึ่งสามแปดศูนย์ครับผม
แปดสิบ กับกรอบแบบนี้ถ้าใครหลายคนเริ่มมีการทยอยเทขายทำกำไรไปแล้วแต่ใครที่ยังคงรับความเสี่ยงได้ถ้าทยอยจะเข้าซื้อเพื่อเล่นแบบเก็งกำไรยังคงมีตัวไหนแนะนำไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ในแง่ของการเก็งกำไรนะครับสิ่งที่เรากำลังดูอยู่ก็คือในแง่ของการสร้างฐานนะครับเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับซึ่งตัวหุ้นที่เราสนใจวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ
ครับ
บี แลนด์
ครับ
นะครับ การฟื้นตัวนะครับของ บี แลนด์ ในวันนี้เนี่ยเป็นการฟื้นตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันซึ่งราคาหุ้นของ บี แลนด์ เนี่ยจะมีโอกาสขึ้นนะครับทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งจุดหกห้า กับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ได้ครับผม
ครับ ฉะนั้นถ้าทดสอบแนวต้านนี้ผ่านไปโอกาสที่จะขึ้นต่อก็ยังมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่คิดว่าในแง่ระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสขึ้นทดสอบ หนึ่งจุดหกห้า ได้ครับสำหรับตัวของ บี แลนด์ ครับ
ครับแล้วใครถ้ายังติด บี แลนด์ อยู่นี่หลังจากนี้ต้องทำยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อตัวในแง่ของการติดผมคิดว่าน่าจะผ่านตัวของขาลงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็น่าจะมีโอกาสขึ้นนะครับในแง่ของระยะยาวครับสำหรับตัวของ
ครับ อืม
บี แลนด์ ครับ
ครับแต่ดูเหมือนอัพไซด์จะไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับสำหรับในการเข้าเล่นเก็งกำไร
อ่า ก็ในแง่ของตัวผมยังระมัดระวังในแง่ของตัวตลาดนะครับเพราะฉะนั้นแกปต่อจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าการคาดหวังแกปสูงๆเนี่ยจะเป็นความเสี่ยงนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่กล้า
ครับ อืม
take profit นะครับในแง่ของเมื่อหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะนั้นแกปช่วงสั้นเนี่ยถ้าถึงก็ take profit ไปนะครับแล้วก็สำหรับตัวเล่นน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับสำหรับตลาดที่ใกล้ๆแนวต้านสำคัญตรงนี้ครับ
ครับ ครับ บี แลนด์ ยังคงน่าสนใจแนวต้านยังคงอยู่ที่หนึ่งบาทหกสิบห้าสตางค์ถึงหนึ่งบาทเจ็ดสิบนะครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นช่วงนี้เองถ้าใครหลายคนจะใช้เป็นช่วงทยอยเพื่อเก็บสะสมยังทำได้ไหมครับหรือว่ายังคงต้องรอก่อนหลังจากนี้ครับ
ตัวของ บี แลนด์ คงเป็นหลักของการซื้อเก็งกำไรนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ย
จะดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันครับ
ครับ ครับแล้วฉะนั้นถ้านักลงทุนหลายคนตอนนี้ที่ยังรอดูปัจจัยต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คุณธีรศักดิ์แนะนำยังไงบ้างครับ
ถ้ารอนะครับในแง่ของการรอผมว่าเป็นเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องรอให้ตัวของผลงานมาของหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยออกมานะครับซึ่ง
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีบางตัวเนี่ยทยอยประกาศและถ้าสมมติว่าออกมาทั้งหมดนะครับก็คงไม่เกินวันจันทร์นะครับน่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับว่าตัวของตลาดเนี่ยจะเป็นการขึ้นต่อไปแถวๆ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผลการดำเนินงานของหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยจะเป็นตัวบอก sentiment ของภาพรวมของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดครับ
ครับพูดแบบนี้เองหลายคนที่ยังคงสนใจอยู่จะเข้าไปเก็งกำไรในกลุ่มของทางธนาคารได้ไหมครับ
คงมองเป็นจังหวะขายเช่นกันนะครับเพราะว่า
อืมจะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าในแง่ของราคาเมื่อเทียบกับตัวของ กำไรที่น่าจะประกาศเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นขึ้นมาคงมองเป็นจังหวะขายทำกำไรเช่นกันครับ
อืม และถือว่าตอนนี้มีการปรับขึ้นสูงด้วยแล้วไหมครับสำหรับกลุ่มธนาคารเอง
ในแง่ของราคายังค่อนข้างเขาเรียกเป็นในระยะสั้นเนี่ยเราเชื่อว่าขึ้นมาอาจจะต้องระวังแรง take profit นะครับแต่ถ้ามีการย่อลงไปอีกสักครั้งหนึ่งก็ยังมองเป็นจังหวะทยอยสะสมได้เพราะว่าราคาเนี่ยยังถือว่า
ครับ
ถูกนะครับเมื่อเทียบกับผลการดำเนินงานในอดีตครับ
ครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังคงน่าสนใจในการนำตลาดอย่างกลุ่มพลังงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวของพลังงานนะครับอย่างตัวของปตท.เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เป็นลักษณะของการพักตัวนะครับหลังจากเกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคเกิดขึ้นซึ่งแนวรับของปตท.เนี่ยสามร้อยสิบสองกับสามร้อยสิบที่ย่อลงมานะครับคนที่มีเงินนะครับแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนแต่อยากจะซื้อนะผมคิดว่าปตท.ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับผม
ครับ อืม ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ยังคงน่าสนใจจะเข้าทยอยเก็บเพื่อการลงทุนระยะยาวใช่ไหมฮะไม่ใช่เพื่อการเก็งกำไรนะครับ
คงเป็นการเข้าซื้อนะครับเพราะว่าคาดหวังว่าตัวของตลาดเนี่ยน่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปทดสอบ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับผม
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับนี่ก็เป็นมุมมองนะครับในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนหลังจากนี้ที่ทางบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี อย่างคุณธีรศักดิ์ให้ไว้นะครับยังคงมองนะครับว่ากรอบในช่วงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ อันนี้คือภาพรวมของกรอบดัชนีนะครับแนวต้านด้านบนอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ และโอกาสที่ถ้าสมมติว่าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงไปอาจจะเห็นการลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ซึ่งจะเป็นแนวรับที่สามารถอยู่ในค่าเฉลี่ยนะครับสองร้อยวันหลังจากนี้แล้วก็ต้องรอดูหลังจากนี้ด้วยนะครับว่าถ้าลงไปทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แล้วจะสามารถรับได้หรือไม่ส่วนหุ้นเด่นที่ทางคุณธีรศักดิ์ให้ไว้นะครับยังคงเป็นหุ้นในกลุ่มของ Property อย่าง บี แลนด์ เองเป็นหุ้นที่สามารถตอนนี้ซื้อเพื่อเก็งกำไรได้สำหรับใครที่ยังคงรับความเสี่ยงได้นะครับมองด้านบนนะครับสำหรับแนวต้านไว้ที่ประมาณหนึ่งบาทนะครับ หกสิบห้า ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ นะครับส่วนแนวรับของ บี แลนด์ จะอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ครับนี่ก็เป็นภาพรวมในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้พร้อมกันกับอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์จากบัวหลวงครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้น ช่วงนี้ตลาดปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปวันนี้ภาพรวมของ เซ็ต Index ไทย สามารถยังคงยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ โดยปิดตลาดล่าสุดตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดจุดเจ็ดแปด จุดนะครับ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หกจุดเก้าสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เรียกว่าอีกนิดนึงก็จะเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทแล้วนะครับสำหรับมูลค่าการซื้อขายในวันนี้ ส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้นะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างหลังที่เห็น เซ็ต Index สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้แล้ว การขึ้นไปทดสอบแนวต้านหลังจากนี้จะทำให้ภาพรวมของ เซ็ต Index เปลี่ยนไปหรือเปล่า และจะมีการที่จะสามารถปรับเกินขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดที่เป็นแนวต้านได้หรือไม่ เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับกับอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์นะครับกับผู้อำนวยการวิจัยนะครับสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลนะครับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณวิกิตครับภาพรวมตอนนี้ เซ็ต Index ยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้โอกาสที่จะไปต่อในวันพรุ่งนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
ก็พรุ่งนี้อาจจะมีย่อบ้างนะครับ แต่ย่อก็คงไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับประเมินแนวรับสำคัญก็จะอยู่ที่
ครับ อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย จุด
ครับ
นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เผื่อไว้นิดนึง ทีนี้ในส่วนของตัวการย่อลงมาเนี่ย ก็อาจจะอยู่ในด้านของการเลือกซื้อหลายตัวไปต่อนะครับ
ครับ
รับประเมินในส่วนของตัวแนวต้านดัชนีในรอบนี้อาจจะได้เห็นอยู่แถวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ หรืออาจจะเกินกว่านั้นนะครับทีนี้ถ้าเรามองกันในเรื่องของตัวหุ้นเนี่ยที่มีการหมุนกลุ่มเล่นมาตลอดนะครับในช่วง
ครับ ครับ
สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะพบว่ากลุ่มที่มีการปรับตัวได้ดีกว่าดัชนีนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ กลุ่มหลัก นั่นก็คือตัวของกลุ่มสื่อสาร
ครับ
ธนาคารพาณิชย์ อสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ถ้ามองแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าใน สี่ กลุ่มหลักเนี่ยน่าจะยังคงเป็นกลุ่มที่ นำตลาดขึ้นนะครับ หรือว่าลีดตลาดเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ในช่วงที่เหลือของเดือนเมษาแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวหุ้นเด่นๆในแต่ละกลุ่มแต่ละตัวในในแต่ละกลุ่มนะครับ ที่จะเป็นลักษณะของการเลือกเก็งกำไรกันไป
ครับ อืม
นะครับ ทีนี้ถ้ามองกันในกลุ่มบ้านเนี่ยนะครับที่เด่นก็อาจจะเป็นตัวใหญ่อย่างเช่นพวกตัวศุภาลัย
ครับ ครับ
นะครับ ในพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ตัวเล็กที่น่ามองในเรื่องของการเก็งกำไรก็จะมีตัวเอเวอร์
ครับ
นะครับ มีตัว บีแลนด์ นะครับ เป็นต้น
อืม
ยิ่งตัวของ บีแลนด์ นั้นอาจจะมีข่าวในเรื่องของการออกกองลีดได้นะครับซึ่งกำลังรอกลต.อนุมัติอยู่ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนับจากระยะเวลาที่
ครับ
มีข่าวมาก่อนหน้าว่ากลต.ใช้เวลาในการพิจารณาในตัวของ REIT เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ภายในเดือนเมษายนนี้แล้วล่ะ
ครับ
นะครับน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการออกกอง REIT ได้นะครับ
ครับ
ถ้าออกได้จริงเนี่ยบีแลนด์ก็จะมีในเรื่องของตัวไซส์ของกองขายประมาณสัก สองหมื่น กว่าล้านนะครับแล้วก็น่าจะมีในเรื่องของตัวรายรับเข้ามาเนี่ยประมาณสัก
อืม
หกถึงเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับเข้าไปเป็นเงินหมุนเวียนแล้วก็อาจจะมีข่าวที่นอกเหนือไปจากนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวประเด็นเกี่ยวกับ
ครับ
การบันทึกบัญชีกลับนะครับในส่วนของตัวกำไรพิเศษที่ไม่เกิดจากไอตัวของคดีหุ้นกู้ในต่างประเทศอีกประมาณสัก
ครับ
สามพันแปดร้อย กว่าล้านบาทตรงนี้ก็รอตามไปดูก่อนละกัน
ครับ
ผมเชื่อว่าหุ้นที่เป็นตัวเล็กในกลุ่มนี้น่าจะยังคงเล่นได้ต่อนะครับแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้นะครับในกลุ่มแบงก์พาณิชย์เองเนี่ยถ้าเรามองกันในเรื่องของตัวกำไรที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นทหารไทยหรือว่าทิสโก้
ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าต่ำกว่าที่ตลาดมีการคาดเยอะนะครับเพียงแต่ว่า มองจากแบงก์ใหญ่แล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดหวังหรือว่าสร้างความประหลาดใจให้กับตลาดในเชิงลบ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเรามองกันในกลุ่มแบงก์ใหญ่เองเนี่ยกำไรที่เรามี preview ส่วนใหญ่จะออกมาทรงๆหรือว่าดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาก็คงไม่ได้เป็นลบครับสำหรับ
ครับ
earning preview ของแบงก์ใหญ่และโดยเฉพาะอย่างตัวของ เอ่อ เค ที บี เองเนี่ยผมว่ามันมีปันผลค่อนข้างดีด้วย
อืม
นะครับก็รอ เอ็กซ์ ดี อยู่ประมาณวันจันทร์นี้แหละนะครับให้อัตราผลตอบแทนก็ประมาณสักเอ่อ
ครับ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ครับ ฉะนั้นที่คุณวิกิตบอกมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ กลุ่ม อย่างเมื่อกี้เราเห็นเรื่องของกลุ่มแบงก์ แล้วก็กลุ่มของ property ไปแล้ว สื่อสารกับโรงพยาบาล ยังน่าสนใจจะสามารถเข้าไปลงทุนช่วงนี้หรือยังต้องรอจังหวะก่อนครับ
ถ้าเป็นสื่อสารเนี่ยนะครับพอดีว่าพื้นฐานเราไม่แนะนำในตัวของพวก Advance หรือว่า ดี แท็ก เท่าไหร่นะครับแต่กลายเป็นหุ้นที่ขึ้นได้ดี
ครับ อืม
ก็ถ้าอาจจะมองกันในเชิงของตัวพื้นฐานเราก็อาจจะชอบในตัวของสามารถมากกว่านะครับในตัวของสื่อสาร
ครับ
ในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็รอจังหวะละกันผมคิดว่าพวกตัวของ บี เอส บี จี เอส ก็น่าเก็บนะครับ
ครับ ฉะนั้นส่วนใหญ่คือทั้งหมดตอนนี้คือต้องรอจังหวะก่อนใช่ไหมครับ
คืออาจจะเลือกครับเป็นตัวโตขึ้นมาครับอย่างเด่นๆที่บอกไปนะครับแล้วก็ตัวเล็กๆครับในการเก็งกำไรนะครับ
ครับ ฉะนั้นช่วงนี้การเข้าไปซื้อกลุ่มตัว Big Cap เองยังคงไม่ค่อยน่าสนใจ แต่ว่าในขนาดกลางรวมไปถึงตัวเล็กเองยังคงสามารถเข้าไปลงทุนเพื่อซื้อแบบเก็งกำไรได้ใช่ไหมครับ
ครับครับได้ครับเพราะว่าเอ่อเราจะเห็นหุ้นตัวเล็กๆกันนะครับค่อนข้างที่จะมาแรงทีเดียวนะครับถ้าให้เลือกก็อาจจะเป็นพวกตัวในพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ตัวเล็กนะครับอย่างเช่นเอเวอร์
ครับ
หรือว่า บีแลนด์ ก็น่าสนใจนะครับ
ครับ อย่าง Ever ยังคงมีตัวไหน อ่า ยังมี story อะไรที่ยังคงน่าสนใจบ้างครับ หลังจากเมื่อกี้เราเห็น บี แลนด์ ไปแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยในตัวของ Ever นะครับมันก็คงจะมาจากในเรื่องของตัวงานในมือแล้วก็ยอดขายนะครับพวก
ครับ
residential ต่างๆที่มันมีเข้ามาในปีนี้แล้วก็จะเริ่มมีการโอนรับรู้รายได้
ครับ
มันก็จะทำให้กำไรในปีนี้ที่ขึ้นมานะครับเยอะจากที่เคยมีผลประกอบการไม่ค่อยดีในช่วงที่ผ่านมาก็จัดว่าเป็นหนึ่งในตัวหุ้นที่มี story ของการเอ่อ turnaround นะครับ
ครับ ครับ ฉะนั้น Ever ถ้าใครยังคงสนใจลงทุน มีแนวรับแนวต้านให้สำหรับนักลงทุนไหมครับ
ก็เหมาะสำหรับการเก็งกำไรในช่วงสั้นนะครับแนวต้านสั้นอยู่แถวประมาณสักบาทยี่สิบผมว่าน่าจะทะลุได้นะครับแนวรับสำคัญก็อยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามนะครับ
ครับ ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นภาพรวมส่วนภาพรวมหลังจากนี้คุณวิกิตมองกรอบดัชนีในช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็วันพรุ่งนี้นะครับอย่างที่เรียนครับบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นแนวรับนะครับแนวต้านก็อยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วมีโอกาสเกินกว่านั้นได้นะครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิกิตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับนี่ก็เป็นภาพรวมจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับอย่างที่บอกไปกรอบดัชนีที่คุณวิกิตให้ไว้นะครับพรุ่งนี้อาจจะเห็นสัญญาณการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับสำหรับ เซ็ต Index ฉะนั้นถ้ามีการย่อลงมาแนวรับที่ยังคงสำคัญที่อาจจะต้องยังคงรับอยู่นั่นก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับอันนี้แนวรับสำหรับพรุ่งนี้ที่มีโอกาสย่อส่วนด้านบนนะครับกรอบแนวต้านนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ต้านขึ้นไปอีกก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับส่วนกลุ่ม สี่ กลุ่มที่ยังคงพยุงตลาดหลังจากนี้ที่คุณวิกิตบอกไปก็ยังคงมองเป็นทั้งกลุ่มสื่อสารกลุ่มแบงก์ property รวมไปถึงโรงพยาบาลซึ่งตัวเล็กนะครับยังคงสามารถเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้หลังจากนี้สำหรับคนที่ยังสามารถรับความเสี่ยงได้ก็ทางคุณวิกิตแนะนำไปก็จะมีทาง บีแลนด์ นะครับและก็ Ever อีกหนึ่งตัวอย่าง Ever นะครับคุณวิกิตให้ไว้สำหรับแนวต้านด้านบนหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ครับส่วนแนวรับอยู่ที่หนึ่งบาทสิบสามสตางค์และก็หนึ่งบาทสิบเอ็ดสตางค์นี่ก็เป็นภาพรวมการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันพรุ่งนี้ศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะเข้าในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ช่วงก่อนจะสุดท้ายที่จะหมดเดือนเมษายนไปนะครับพาคุณผู้ชมไปดูต่อนะครับสำหรับการสแกนหุ้นในช่วงที่ผ่านมาช่วงเย็นทุกวันเราจะมีการสแกนหุ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่ยังคงมีแนวโน้มอยู่ในตลาดที่จะสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือตัวไหนที่ยังคงสามารถปรับตัวลดลงได้วันนี้เราพาคุณผู้ชมสแกนพร้อมกันกับหุ้นที่ยังคงมีแนวโน้มลงในขาลงนะครับจากช่วงกาสามตัวครับ พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันนะครับสำหรับกาสามตัววันนี้มีกี่ตัวบ้างกับการที่ปิดตลาดไป End of Day ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับจะเห็นวันนี้กาสามตัวมีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับหนึ่งในนั้นคือ อี ไอ ซี แล้วก็ ซี ซี อี ที นะครับซึ่งสองตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าแนวโน้มอย่างที่ทุกครั้งที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะครับภาพสัญญาณกราฟเชิงเทคนิคนะครับการปิดของราคาในช่วงของแต่ละวันนะครับจะมีการปิดต่ำกว่าทุกวันนะครับเป็นเวลาสามวันติดต่อกันฉะนั้นนี่จะเป็นการกำหนดในเรื่องของกราฟเชิงเทคนิคนะครับว่าจะเป็นสัญญาณแนวโน้มที่จะทำให้หุ้นตัวนั้นอาจจะมีการปรับลดลงแต่เป็นเพียงแค่สัญญาณของกราฟเชิงเทคนิคนะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องเข้าไปดูในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานต่างๆหลังจากนี้ด้วยว่าตัวหุ้นตัวนี้จะยังคงมีปัจจัยพื้นฐานที่ยังคงหนุนนำให้ความเป็นไปได้ของตลาดหุ้นหลังจากนี้ตัวนี้จะมีการปรับเพิ่มขึ้นหรือไม่แต่เบื้องต้นจากทางการจับสัญญาณกราฟเชิงเทคนิคนั้นสองตัวนี้ อี ไอ ซี แล้วก็ ซี ซี อี ที นะครับจะมีการปรับลดลงหลังจากนี้ครับ เอาละครับนี่ก็เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนวันพรุ่งนี้ใน Stop Loss ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันคุณผู้ชมนะครับยังสามารถติดตาม Stop Loss ได้ตั้งแต่ช่วงเช้า สิบนาฬิกาช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกา สองช่วงเวลานี้สามารถเปิดสายให้นักลงทุนโทรมาสอบถามได้ตลอดเวลานะครับที่มีการจัดรายการอยู่พร้อมกับนักวิเคราะห์จะสามารถวิเคราะห์หุ้นต่างๆที่คุณผู้ชมเข้าโทรมาสอบถามได้ส่วนช่วงเย็นแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันรุ่งขึ้นพร้อมกันกับนักวิเคราะห์ประจำรายการของเราพร้อมกับการสแกนหุ้นแบบนี้ว่าตัวไหนมีแนวโน้มที่จะไปต่อหรือตัวไหนมีแนวโน้มที่จะลดลงติดตามได้ใน Stop Loss ครับหยุดหลงทางในตลาดหุ้นทั้งสามเวลา Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แบบนี้สดจากสตูดิโอดาวทาวน์ที่สยาม Discovery ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาสำหรับ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตประทุมตะรวมไปถึงทีมงานทุกคนของ Stop Loss ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ